สวัสดีค่ะ วันนี้มาพากินข้าวนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย ดือน้ำขึ้นนะคะ ฝนตกหนักมากน้ำขึ้น นี่ก็คือเมนูที่เราไปได้มาจากน้ำพอง
หมกปลาอีด
หมกปลาอีด
คือคืออันนี้
อันนี้โอ้ยมันไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้นี่นะคะ
ออกปลาอีด
ออปลาอีดกับปลาอะไรเนี่ย อันนี้ปลา
ปลาป่าน
ปลาป่านแม่บอกว่าอร่อยมาก อร่อยจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ปลาตัวแบนๆนะคะ แล้วก็มีตาเดียว
อันนี้ด้วย
อันนี้คืออะไร
น้ำพริกปลาร้า
อันนี้คือน้ำพริกปลาร้าหอมหอม
โอเค
มากินกับข้าวเหนียวนะคะวันนี้
เพิ่งเอื้อมอ่ะเอาอะไรมาแบ่งให้ดีกว่าเอื้อมถึงไหม
อืม
โอเค
มาค่ะมากินข้าวขอข้าวหน่อย
เอื้อมเอาเด้อ มากินไป หน่อยนึง เท่านี้พอไหม
ได้ข้าวเท่านี้ กินออกก่อน ข้าวร้อน อันนี้รสชาติยังไงปลาอีดอะ
กินแล้วหนูไม่ชอบแม่ก็ไม่ชอบ
อ้าว
<laughs>
แซ่บ
ชอบไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อันเนี้ยอ่อนเนี้ยอร่อยดิ
นี่กินยังไงอะ มันมีก้างไหมเนี่ย
ก้างตรงกลางอะ
บ่มีดอก
กินไม่เป็นอะ ปลาป่าน
มันบ่มีกลาง
ปลาป่านไม่มีกินเข้าไปเลย
ปลาป่านกินได้เลยใช่ไหมนี่ดู อันนี้ปลาแบนๆเหมือนใบไม้
กินเยอะๆนะเนี่ยไม่มีใครกินนะ
นี่ นี่นะคะ ปลาแบนๆเหมือนใบไม้เลย
เออเรามีผักเยอะแล้วไม่ให้ดู
<laughs> วันนี้มีผักเยอะ
ผักของเราตั้งเยอะ
อืม มีผักอะไรบ้าง
มีกระถินชะอม แล้วก็มี ชายา
ชายาคืออะไร
ผักชายา
ไม่รู้จัก
ก็เนี่ยผักชายาเนี่ย
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรก ปลาป่านอร่อย
โอ้ย
ไหนบอกว่าปลาป่านไม่มีกลางไง
ไม่มี
นั่งอยู่ตรงกลางอะ
กินเยอะๆเยอะอย่างเงี้ยเพราะว่าเธออยากกิน กินแต่น้ำพริกนั่นแหละ
อะไรเผ็ด
บ้าเปล่า
แม่ทำกับข้าวเผ็ดอีกแล้ว
มันพริกแห้งไม่ใช่พริกสดแม่ไม่รู้ ทำไม
อะไร
ปลาอีดอะไม่รู้ว่ามีใครชอบไหมหรือว่ารู้จักหรือเปล่า
พี่โอเคยกินไหม ปลาป่าน
ปลาอีดปลาอีดตัวเล็กๆยาวๆ
นี่ อันนี้น่ากินเนี่ย
แต่ว่า มันหากินยากเนาะ มันมีเฉพาะมันมีเฉพาะ
ใช่
เวลาน้ำมันขึ้นสูงๆอ่ะ
มีเฉพาะแถวบ้านเรา
อืมอันนี้น้ำ
ถ้ามีเฉพาะเหรอไม่รู้ที่อื่นมีหรือเปล่าแต่ว่าที่บ้านอ่ะมันมี
น้ำท่วม
ปีละครั้งที่จะได้กินน้ำขึ้นมาหน้านี้แหละ
หน้าตาเหมือนปลาไหลที่ตัวเล็ก
อืมน้องมิ้งเรียกปลาไหล
แต่มันไม่ใช่ปลาไหลหรอก
มันปลาอีด
ทำไมมันเหมือนปลาไหลขนาดนี้มันอาจจะมีบรรพบุรุษเดียวกันก็ได้
มันเป็นปลาอีดเห็นไหม เอ้ามันชัดไม่ชัดอะเนาะ
อืมปลาที่ปลาไหลตัวเล็ก ปลาไหลตัวเล็กค่ะทุกคนคิดดูว่าปลาไหลแบบตัวตัวเล็กกว่านิ้วก้อยเราอะ
ปลาอีด
ปลาอีด
มันจะ
หืม
ปลาป่านมันเหมือน
ใบไม้
เหมือนปลาตาเดียวอะแต่มัน มันเป็นปลาป่าน มันมีอีกตัวให้ให้ดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มีปลาอีกตัวหนึ่งนี่คือปลาป่านปลาอีดมันจะเหมือนปลาไหลตัวเล็กแต่อันนี้มันเป็นปลาป่านเนี่ย
อืม
เนี่ย ดู ตัวเห็นไหม เนี่ย น่าดูในเน็ตดีกว่า เนี่ยปลาอันนี้อันนี้ปลาป่านนี่เหมือนใบไม้
อ่าเนี่ยปลาอีดให้เขาดูหน่อย
อันนี้ปลาอีดเนี่ย
เนี่ย
ปลาอีดตัวเล็กๆนี่ เนี่ย
เอาให้เขาดูหน่อยเออเนี่ยปลาอีดเป็นตัวอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เนี่ย ตัวเล็กๆหัวแหลมๆอ่ะหัวแหลมๆนี่นี่
มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้มันจะตัวเท่านี้ <laughs>
อืม
มันจะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แหละ กินแบบพริกอ่ะ อืม รู้อ่ะ ไม่กวน
เผ็ด
เผ็ดก็เลิกกินลูก
นี่มีอะไรให้กินไหม
กินต้มจืดอ่ะโซดต้มจืดเนี่ย
ขอข้าวอีกนิดนึง
กินน้ำกินต้มจืดเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องไปกินผักอันแกงแล้วมันเผ็ดค่ะ เรื่องกินเผ็ดไม่ได้แล้วก็มีหน่อยเปรี้ยวกินไม่ได้
อืม
หืม
มากินก็กินหมกเนี่ย
ขาเป็นแผลหมดแล้ว
มันขวนเหรอ
อืม
เอาเนี่ย อะไร แถวบ้านพี่โอ๊ตก็ไม่มีหรอกไอ้ปลาอีดปลาป่านเนี่ยเนาะ
อืมมันจะมี
มันมีเฉพาะเนี่ยแถวเนี้ยใช่ปะ มีเฉพาะแถวบ้านเรา
เอามันตัวแค่นี้
มันหากินไม่ได้ทั่วไปนะมันจะมาเฉพาะ เนี่ยไอปลาอีดเนี่ยมาเฉพาะเวลาน้ำขึ้นเยอะๆเลย ล้นฝั่งอ่ะ
อืม
ตอนนี้น้ำฝนตกหนักมากหลายที่น้ำก็ท่วมไปแล้ว
อืม
มันมาไม่เหลือหรอกแถวบ้านผมไปซัด
อืม เราไม่ต้องไปทำอะไรนะเอาสวิงไปปักไว้ ปัก ทวนน้ำ ไม่ได้ทวนน้ำสิปัก ปักปักอะ
แล้วน้ำมันก็จะไหลผ่านสวิงไปใช่ไหม
ตาม ไม่ให้ปักอย่างนี้นะ น้ำไหลมาอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เราก็เอาปากหวิงไปทางนู้นเหยียบก้นหวิงไว้
ทำไมอ่ะ
น้ำน้ำก็พัดไปดิมันขึ้นมาจากข้างล่างมัน มันทวนน้ำขึ้นมา
อืม
อ๋อ
อืมมันทวนน้ำขึ้นมาหาหวิงเรา เนี่ยไอปลาอีดเนี่ย
อ๋อ
ปลาป่านด้วย
เหรอหนูเพิ่งรู้
แต่ปลาป่านมันมีโอกาสเห็นมันเรื่อยอยู่ถ้าเราไป
ปลาป่านะเราไปช้อนแต่ก่อนนี้ก็เห็น
ใช่แต่ว่าปลาอิดจะไม่เห็น ไม่รู้ตอนไม่มีน้ำมันไปอยู่ที่ไหน
มันก็อยู่ ที่ก้นๆมันไม่มันมันออกมาเล่นน้ำแม่ก็เอามันขึ้นมามันก็จะว่าโอ้ยออกมาเล่นน้ำไม่เฉย
ไม่รู้มันทวนน้ำมาอยู่ตรงแล้วมันอยู่ที่น้ำไหลๆด้วยนะ
ร้อนอ่ะ
น้ำไม่ไหลไม่อยู่นะ
กัดเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวลูกก่อนนะคะ
หมาฮะ
บ๊ายบาย
ไม่ไหวแล้วรู้ร้องมากหนวกหู เกรงใจค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้น่าเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย